สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สวนของพี่เอนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เรา มีพี่กอบพงศ์นะคะ ส่งเสริมจากจังหวัดสระแก้วมาเยี่ยมแปลงโกโก้ของพี่เอนะคะ เราจะไปพบกับพี่กอบพงศ์กันนะคะ
ตอนหนึ่งของพี่เอนะครับนี่เพิ่งปลูกได้ยี่สิบวัน อ่ะเดินมาดูกันครับ ที่ปลูกไม่ไม่ได้สงสัยอะไรสงสัยไม้ไผ่ที่ขึงสแลมปกติพี่เขาปลูกระดับนี้ เขาตัดไม้ไผ่มันก็เหลือแต่ทำไมพี่เขาเอาไว้ยาวเพราะว่าไม้ไผ่ที่กาญจนบุรีมีน้อยและราคามันสูงพี่ก็บอกว่าลงไม้ไผ่มันเนี่ยเป็นราคาเป็นหลักแสนแล้ว ผมอยู่สระแก้วประจันตคามไม้ไผ่เยอะมากเรามาเห็นราคาไม้ไผ่แล้วตกใจพี่ก็บอกว่ามันเหลือหกเดือนเราเอาไม้ไผ่ออกเราสามารถมาทำเป็นแบบนี้ได้ครับมาดูทางด้านนี้ ทำเป็นคอนโด กันลมได้ครับแล้วก็กันโกโก้ให้มันสูงให้แตกกิ่งออกไปทางด้านข้าง ก็เป็นการประหยัดที่พี่เขามีประสบการณ์มาแล้วนะครับเพราะไม้ไผ่มันแพง
เราก็เอาไม้ไผ่จากสระแก้วมาขายที่นี่ได้ไหมอะ
มันไม่คุ้มค่าขนส่งครับ ค่ารถค่าน้ำมัน ตอนนี้น้ำมันก็ยี่สิบสี่บาทแล้วมันมันไม่คุ้ม อย่างสวนนี้สั่งโอเคถ้ามาหลักแสนได้ถ้าเกิดสวนอื่นสั่งล่ะครับ
เดี๋ยวเราไปดูสวนของพี่เอ๋นะคะ ที่ว่าติดลูกแล้วก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ
ครับด้านนี้ก็จะปลูกมา ประมาณปีแปดเดือนละปลูกแซมในสวนมะละกอฮอลแลนด์มะละกอกินสุกมะละกอยังลูกเบ้อเร่อเลยครับ
มะละกอ มะละกอเขาลูกลูกใหญ่แล้วก็ดกมากเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ต้นมัน ต้นมันใหญ่มากเลยคือเราคิดว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรกี่ปีแล้วไม่รู้เนาะพี่เนาะแต่ว่ามันเพิ่งปลูกใช่ไหมคะ
อันนี้ประมาณแปดเดือนครับ
อ่าฮะอันนี้ดูดู
มะละกอนี่แปดเดือน
ดูระบบน้ำเขา นี่นะคะ มะละกออันนี้ฮอลแลนด์เหรอคะ
พันธุ์ฮอลแลนด์ครับพันธุ์กินสุกลูกใหญ่มาก
โหผิวเรียบมากเลยเนาะ
ผิวเรียบดูแลดีครับก็ แกบอกว่า พี่โต้งผอ.โต้งเรามาแนะนำอะไรแกเชื่อหมด
ค่ะ
เชื่อหมดก็มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละครับ
ค่ะแล้วก็ปุ๋ยเอ่อปุ๋ยที่เขาใช้ใช้นะคะก็จะเป็นปุ๋ยอ่าอินทรีย์ออร์แกนิกดงเมืองนะคะ
ปกติ ใช้ดงเมืองอย่างเดียวเลยครับ
อืม ปุ๋ยอินทรีย์ออร์แกนิกดงเมืองนะคะจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพสูงนะคะ จะไม่ใช้ เขาเรียกอะไรนะพี่ขึ้นเม็ดด้วยเอ่อ มูลค้างคาวนะคะ
จะไม่มีซีเมนต์หรือฟิลเลอร์ในการขึ้นเม็ดจะเป็นอินทรีย์
อ่าฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับใช้ไปในอนาคตดินไม่แข็งครับตัวนี้จะมีไดโนไมต์ผสมอยู่นิดๆหน่อยๆถ้ามากไปก็ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นิดๆก็คือการช่วยให้ดินจากเดิมใช้อินทรีย์แข็ง
ค่ะ
ดินก็จะฟูแล้วก็จะเป็นธรรมชาติไปในอนาคตไส้เดือนก็จะกลับมาอยู่ในดินครับ
อือฮึ
ดูมะละกอมะละกอเกษตรกร
ดู
จะมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งคือโรคหมากัด
พี่เอามือพี่ใส่ดิ
อันนี้ผิวสวยมากแล้วครับมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายผิวเราต้องบำรุงแล้วก็ดูแลผิวดีๆคือว่าผลไม้ชนิดไหนที่ขายผิวเนี่ยมันจะลำบากในการดูแล
แล้วโรคหมากัดคืออะไรคะพี่
โรคหมากัดอ่ามันจะมีตัวอย่างเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเนาะอ่าต้นนี้มีลูกหนึ่ง โรคหมากัดเนี่ยน้องนัชชามาดูใกล้ๆอันนี้เป็นน้อยครับเป็นน้อย นี่นี่อยู่ตรงไหนนี่ครับ สมมตินี่นี่คือหมากัด อันนี้เป็นน้อย
ที่มันเป็นแผลๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าเป็นแผลบางอันก็จะเป็นกลมๆผิวก็จะไม่สวย
อ่าฮะ
มะละกอขายผิวอย่างเงี้ยถ้าเขาซื้ออยู่หน้าสวนยี่สิบบาทมันจะเหลือแค่ห้าบาทหรือแปดบาทแค่นั้นเองครับแต่ข้างในก็ยังทานได้เหมือนกันนะครับเพราะมันขายผิวครับเราถึงบำรุงให้ผิวต้องสวยถ้าไม่สวยก็ราคาไม่ดี
อืม อือฮึ แต่แต่บอกได้เลยนะคะส่วนนี้มะละกอผิวสวยมากนะคะพี่ลูกสวยผิวสวย
ครับ ผิด มันผิดจากโกโก้โกโก้ผิวสวยไม่สวยเราก็รับซื้อ
ใช่ค่ะ
แต่มะละกอผิวไม่สวยราคาหายไปเลยหายไปเป็นเท่าตัวเลยครับ
ค่ะ
มันก็ จะเปลืองยา
ค่ะ
ต้นทุนก็สูง
อือฮึ
คล้ายๆทุเรียนครับต้นทุนสูง
ค่ะ
ยาเยอะ
เราเรามาชมสวนเขาที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นไงบ้างคะความแตกต่างของกาญจนบุรีกับ อ่าสระแก้วค่ะพี่
ก็จากสภาพภูมิประเทศตอนนี้เขามีตรงของพี่เอเนี่ย ความโชคดีของพี่เอคือระบบน้ำเขา ใช้สิบชั่วโคตรก็ไม่หมดครับจริงๆ
เป็นระบบเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะพี่ชลประทานเหรอคะ
ตรงนี้เป็นคล้ายๆกับบึงหนองนะครับมีทั่วเลยคือเหมือนเขาดูดทรายไปแล้วก็เป็นน้ำเป็นบ่อทราย
อือฮึ
ตรงนี้ก็มีในคร่าวๆนี่ก็ไม่ต่ำกว่าพันไร่นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็มี
สวนสวนนี้รู้สึกว่าจะติดติดดอกแล้วออกผลแล้วนะคะให้ผลผลิตแล้วนะคะสำหรับโกโก้นะคะอ่าสุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณ พี่ตั้มนะคะหรือว่าคุณเก่าพงษ์นะคะ พูดถึงในเรื่องของเกษตรกรเกี่ยวกับการปลูกโกโก้และ ปลูกพืชแซมอะค่ะ
คืออันดับแรกเลยอะ เจ้าของต้องมีความรู้เอาใจใส่ ปุ๋ยดีน้ำดีแล้วก็การดูแลใจใส่ครับ ยังไงได้ผลผลิตแน่นอนแล้วก็เชื่อฟัง คนที่มา แนะนำ
ส่งเสริมนะคะส่งเสริมนะคะ
อย่ารั้นครับ ส่งเสริมที่มาแนะนำ
สำสำหรับโกโก้แล้วนะคะนัชชาอยากจะฝากไว้ว่าโกโก้มันเป็นพืชยืนต้นทั่วไปนะคะแต่โกโก้ไม่ได้เป็นเป็นพืชที่ขึ้นในอยู่ในประเทศไทยนะคะถิ่นกำเนิดของเขามาจากประเทศนอกเพราะฉะนั้นการดูแลเราต้องใส่ใจนิดนึงแต่หนูถามพี่ว่าระหว่างโกโก้กับทุเรียนนะคะการดูแลแตกต่างกันยังไงคะ
โกโก้กับทุเรียน แตกต่างกันมากครับทุเรียนนี่มีเป็นร้อยๆอาจารย์แต่โกโก้มีไม่กี่อาจารย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ที่รู้จริงก็มีไม่กี่อาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ที่ไม่รู้จริงคือเขามาหลอกขายต้นพันธุ์แล้วก็บอกคุณแค่นั้นเองครับ
ค่ะแล้วก็อยากจะให้ดูนะคะว่าการดูแลโกโก้ของสวนพี่เอเนี่ยนะคะดูในเรื่องของการใช้ ใช้ฟางคุมโคนนะคะพี่ นะคะใช้ฟางคุมโคนรวมถึงการที่เอาไม้ไผ่มาตอกหลักๆๆเนี้ยไว้เพื่ออะไรคะ
เออ ภูมิประเทศตรงนี้ลมแรง
ค่ะ
อันดับแรกคือกันลมครับ
ค่ะ
กันลมกันต้นมันเอ็น
ค่ะ
แล้วก็ เขาเรียกว่าทำคอนโด
ค่ะ
กดกิ่งไม่ให้มันสูงเกินไปถ้าสูงเกินไปการเก็บเกี่ยวมันก็ลำบาก
อือฮึ
คือก็ทำแบบนี้ออกมาสักพักหนึ่งต้นจะอยู่ประมาณนี้เราก็ยืนเก็บครับเราไม่ต้องตะปีนเก็บ
ค่ะ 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 อ่าโอเค สรุปแล้วนะคะ การดูแลของสวนคุณเอ๋เนี่ย โดยรวมพี่คิดว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
โดยรวมแล้วพี่เขาดูแลดีมาก คือพี่เขามีพร้อมทุกอย่าง ศักยภาพเขามีพร้อม ทั้งแรงงานระบบน้ำและความใจใส่ของเจ้าของสวน
สำหรับสวนพี่เอ๋เนี่ยนะคะ ณชาสอบถามมานะคะว่าถ้าใช้ คนดูแลสวนทั้งหมดกี่คนนะคะ พี่เอ๋บอกว่าอยู่ที่ห้าคน แต่ว่าตอนนี้นะคะ สวนพี่เอ๋อยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าไร่แล้วนะคะ พี่ แล้วทีนี้อยากให้พี่ฝากว่าการดูแลโกโก้นะคะ แล้วก็ปลูก ปลูกแซม ทั้งกล้วยทั้งมะละกอนะคะ พี่มีพี่มีความคิดอย่างไรคะ
ก็มันเป็นพืชผสมผสานกันได้ครับ กล้วยมะละกอเขามีอายุของเขา อย่างสมมุติมะละกออยู่ได้ห้าหกปี ต้นเขาก็โทรมเราก็ต้องทำลายทิ้งปลูกใหม่ แต่โกโก้เราปลูกแซมไม่ได้มีผลกระทบกับการหาอาหาร และโกโก้เราอยู่ได้ตลอด หกสิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปี จริงๆแล้วอะมีใครการันตีได้ไหมครับว่าโกโก้อยู่ได้ถึงกี่ปี
ค่ะ
ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าใครการันตีได้ อาจจะเป็นร้อยหรือตลอดชีวิตเหมือนต้นยางเหมือนต้นไม้ใหญ่ทั่วไปก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้อยากให้พี่ฝากไว้เกี่ยวกับการปลูกโกโก้ค่ะ
การปลูกโกโก้มันเป็นพืช ก็เรียกว่า มันเป็นใหม่ของประเทศเราเนาะที่เรายังไม่รู้ แต่เราก็เห็นแล้วว่าหลายๆภูมิภาคประเทศไทยปลูกได้ผอ.วิรวิทย์เคยบอกผมไว้ครั้งหนึ่งว่า
ค่ะ ค่ะ
เราทำอะไรเนี่ยเราใช้สมองครับ เราจะใช้ปากในการทำ
ค่ะ
ถ้าใช้สมองมันจะได้ดี
ค่ะ
ขนาดเมลอน ที่ว่าปลูกยากๆประเทศไทยยังปลูกได้ทำไมโกโก้จะปลูกไม่ได้ครับใช้สมองทำครับอย่าใช้ปากครับ
ค่ะ อ่า และสุดท้ายนี้นะคะ นัชชาอยากจะให้ อยากจะให้ พี่ฝากข้อคิดนะคะสำหรับเกษตรกรที่ยังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะลงปลูกโกโก้แทนพืชหมุนเวียนดีไหมนะคะพี่
ครับ พืชหมุนเวียนเกษตรกรทั่วไปตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน หลักๆก็คืออ้อยข้าวโพดมันสำปะหลังนี่คือหลักๆของเกษตรกรทั่วไป ถามผมถามเกษตรกรว่าเหนื่อยไหมครับแต่ละปีปีหน้าพี่ต้องปลูกใหม่ปีหน้าพี่ต้องทำใหม่เริ่มใหม่ มันเหนื่อย แล้วบางปีก็ไม่คุ้มกับค่าจ้าง กับการปลูกพืชที่มี อนาคตและอายุมันยืนยาวกว่าสามารถปลูกแซมได้ครับปลูกมันก็ปลูกได้ปลูกข้าวโพดก็ปลูกโกโก้ได้ ยางพาราก็ปลูกโกโก้ได้ตอนนี้ยางพาราก็ตกต่ำปาล์มก็ตกต่ำ อันนี้มันเป็นพืชที่เราไม่ต้องดูแลมากเราเหนื่อยกับมันแค่ปีกว่าๆแต่เราอยู่กับมันได้หกเจ็ดสิบปี มีค่ากับข้าวทุกวันครับ พี่ปลูกพืชรายปีเนี่ย
สำหรับ
หนึ่งปีพี่ถึงจะได้เงินนะครับ หนึ่งปีพี่ใช้เงินลงทุนไปเท่าไหร่กับปุ๋ยกับยา กับค่าแรงงานและตอนเก็บเกี่ยว พี่ทำคนเดียวไหวไหมครับขุดมันตัดอ้อยพี่ทำได้ไหมแต่โกโก้เราสามารถดูแลคนเดียวได้ตัดคนเดียวได้ทำคนเดียวได้ครับเหมือนการออกกำลังกายไปทุกวัน ก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับ ลองเปิดใจลองไปศึกษาข้อมูลดูก่อนจะปลูก ว่ามันดีหรือไม่ดี แต่ผมเห็นมาแล้วก็โอเคสำหรับหลายๆเกษตรกรที่เปิดใจนะครับ อนาคตก็ขอฝากไว้ว่า เกษตรกรไทยอ่ะ เราอย่าไปหลง กับสิ่งเดิมๆเพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะ คลิปจบแล้วนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนัชชาโกโก้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ